สวัสดีครับ วันนี้จะมา บอกวิธีง่ายๆนะครับ ในการชำบีโกเนียนะครับ ต้นบีโกเนียแบบวิธีการควบแน่นนะครับ ได้กิ่งนะครับเนี่ย ที่เราได้กิ่งมาแล้วนะครับ กิ่งบีโกเนียนะครับเราก็จะทำการตัดใบออกนะครับ นะ ตัดใบออกก็เหลือประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ วิธีการทำนะครับนี่ก็ ผมก็เตรียมเอาไว้อยู่ในแก้วยาวๆแบบนี้นะครับ ข้างล่างนี้เราเจาะรูด้วยนะ ครับ เสร็จแล้วเราก็เอากิ่งบีโกเนียเนี่ย มาปักชำลงไป นะครับ หลังจากนั้นเรารดน้ำให้ชุ่มนะครับ เพราะว่าเราจะรดน้ำแค่ครั้งเดียวนะครับ จนกว่าเขาจะเกิดรากนะครับ รดน้ำให้ชุ่ม ก็เพียงพอนะครับ แล้วเราปิดนะครับ เราฝาครอบปิดนะครับ ฝาครอบปิดแบบนี้นะครับ ตรงนี้เนื่องจากว่าขวดขนาดนี้เนี่ยแก้วขนาดนี้เขาจะมีรูฝาปิดเขามีรูเพราะฉะนั้นเราต้องจำเป็นที่จะต้องหาพลาสติก หรือเทปกาวมาปิด เอาไว้อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ซีลปิด ฝาปิดให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อป้องกันการคายน้ำของใบออกไปนะครับ ก็ทิ้งเอาไว้อย่างน้อยๆก็ประมาณ 25-30 วันนะครับ เราก็ค่อยๆเปิดดูหรือตัวนี้เขาจะมองเห็นรากได้นะครับ แล้วก็เอาไปเก็บไว้ในที่ร่มนะครับ ก็คือประมาณ 30 วันในช่วงนี้จะเข้าหน้าหนาวแล้วก็อาจจะใช้เวลานานนิดนึงก็รอสัก 45 วัน ถ้าใบเขาไม่ร่วงไปไหนก็แสดงว่าเขาติดนะครับ อันนี้คือ ต้นที่ติดเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็มีการแตกยอดออกมาใหม่นะครับ ตัวนี้ก็ได้เกือบ2 เดือนแล้วครับ มีการแตกยอดใหม่ออกมา2 ใบแล้ว นะครับ สวยงามครับ ลองทำดูนะครับ